คือหน่อยเถอะละ <laughs> เออ บอกว่าเอาไว้เอาไว้ทั้งเบิดทันอยู่ ฟังบ่ออกไว้เนาะ หลวงตามันจะงามสะดอกถวายรถ ดนอีหลีได้จึงได้ถวายนี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้ <laughs> โอ้ยน่าสิได้คือเก่าหั่นเนาะบางอย่าง ฮู้จักจังซี่สิให้วางปรับลงหั่นโลด เนาะ พระก็บ่เข้าใจว่า เออเอา มหาพงษ์พันธ์พาญาติพี่น้อง เบิดโลกเข้านี่ละ ถวายยานพาหนะพร้อมภัตตาหารนำ
ก่อนที่จะได้ถวาย ขออนุญาตอนุโมทนา เพิ่มเติมสักนิดคุณพ่อทองสุขแม่พยอมพุทธกิจพร้อมลูกหลาน ถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟ ใช้หนี้สงฆ์บำรุงวัดประจำเดือนพฤศจิกายนหกแปดในห้าร้อยบาทเป็นเจ้าภาพยานพาหนะหนึ่งร้อยบาทน้ำดื่มสองโหล นอกจากนั้นก็ แม่วันไหวสงสายอุทิศให้แม่ชีต่อแก้วเวหาพร้อมญาติญาติทำบุญยานพาหนะหนึ่งร้อยบาทแม่บุญเลี้ยงตะลุวันทำบุญยานพาหนะ สองร้อยบาทพ่อสุเมธ แม่สุภารัตน์ทุมาราพร้อมครอบครัว อุทิศให้บิดามารดาปู่ย่าตายายญาติญาติเจ้ากรรมนายเวรบำรุงวัดนี่สองร้อยบาทแม่ชีกนิกาประดูทำบุญยานพาหนะหนึ่งร้อยบาท ทำบุญไปร่วมงาน บำเพ็ญกุศลอุทิศถวายหลวงปู่ลีทาวโล ที่พิษณุโลกนี่ก็หนึ่งร้อยบาทอุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติญาติเจ้ากรรมนายเวรอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ น้อมถวายบูชาเข้าพระพุทธ ภัตตาหาร แล้วก็ยานพาหนะจะได้เป็นยานพาหนะเกี่ยวยานพาหนะทอง รองรับดวงจิตดวงใจของเราท่านทั้งหลายให้ข้ามพ้น จากมหานภพสงสารเข้าสู่ฝั่งคือพระนิพพาน ตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันเนอ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตมิทานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ อิมังสุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนังโอทนังโอทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งข้าวสุกแห่งข้าวสาลี พร้อมทั้งแกงกา และน้ำมันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า ปูพรมดอกไม้เด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาหา นี่ มายกอันนี้ไปหาญาติโยมพนยกเจ้าบาทนะ เออนี่แหละของหมออ่อน นี่หมอแมนนี่
ดอกไม้
โอ้โห บ่จักใบสีบ่ล่ะ มหาประโยคหกพุ่นเด้นี่ เอา เออจะงามแน่เว้ยนอนหลวงตาว่า หันอีกสันตัว <laughs> เออ เออนั่นแหละตัวแทนพี่น้องทั้งเบิด เอาเอาไปทั้งฝุ่นก็ได้จักหน่อยแน่
เดี๋ยวมานั่งนำกัน
เออนั่นแหละเอาบาดนี้ ต่างจิตต่างใจทุกฝ่ายเด้อมหาพงษ์พันธ์ยังบอกมันฟังอยู่ว่า ถวายยานพาหนะชื่อว่า ให้ความสุขความสุขนั้นย่อมย้อนกลับมาผู้ที่ให้ เด้อ เออ พอออกแล้วอยู่ทั้งหลังเบิดเนาะโอ้ย บ่ให้พ่อผู้ใหญ่วัดจักหน่อยแน่เว้ยเนาะ ผู้เฒ่าเป็นตัวแทน เออเอาพานดอกไม้จากพานหนึ่งก็ได้ เออ เออนั่นแหละผู้เฒ่าตัวแทนนำ <laughs> หาบัดนี้ หานิมนต์ละ
ผมจะพร้อมเนาะ หลวงพ่อพระมหาจันทาคันติโกนางบุญมาบุญพันธ์เป็นว่าร่วมบุญนำเดสองร้อยบาท อ่า อิมานิมยังพันเต ยันตวาหนะ ภัตตานิสะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ยันตวาหนะ ภัตตานิสะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานังกาลกตานังสัพพสัตตานังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ นิพพานายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พาหนะ คือรถยนต์ ภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ พาหนะ คือรถยนต์เพื่อประโยชน์ในบวรพระพุทธศาสนา
ในบวรพระพุทธศาสนา
ไว้เป็นสมบั
ไว้เป็นสมบัติ
ติ พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
ณ วัดบ้านเก่าบ่อแห่งนี
ณ วัด้บ้านเก่าบ่อแห่งนี้
ภัตตาหา
ภัตตาหาร
รพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลก
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประ โยชน์สุขอย่างยิ
และป่ระโยชน์สุขอย่างยิ่ง
ง คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวรรค์
สุขในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้ว
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ย ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่บิดามารดา
ให้แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายา
ปู่ย่าตายาย
ยครูปัชฌาย์อาจา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
รย์ ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพาช
พร้อมทั้งบุรพ
น บุรพาจารย์เทวดาอารักษ์
ชน บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร ผีสางวิญญาณเปรตอสุรกายทั้งหลาย
ผีสางวิญญาณ เปรตอสุรกายทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระแม่นางธรณ
พระแม่นางธรณ
ี ตีลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุ
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจาก
กข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของ
การให้สิ่งของ
ขอจงให้สำเร
ขอจ็งให้สำเร็จ
จ ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะไข
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโย ตุ
สาธุ
เอาถวายยานพาหนะก่อนเด้อเอา
นะโยกมาพร้อมกันโหลดนะ ใบสีใบหยังก็ดีจังถาสาธุพร้อมกันอืม
เอาขอแถวขอแถวนี่ยังมันนี่ทานถวายพร้อมกัน
เออ
เป็นท่าเข้าไป เออ
อย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่า
ไปหาหลวงตาปุ่มหนึ่งมากี่ปุ่มหนึ่งมาแบ่งกันคนละปุ่มจะมีหมอว่า
เอาสัตว์ เออเอา เออ เอา
เดี๋ยวเด้อบาดนี้เอา ถวายยานพาหนะคือรถยนต์ก้อนเด้อเอาหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ
อ่าบัดนี้ไปบูชาแล้ว
เอาก็ไป อ่าภัตตาหารเด้อบัดนี้ อาจารย์มหาวิเชียรวรกุณโณแม่เตือนคุณสมบัติถวายภัตตาหารสังฆทานหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ฮะ สีโยมมาปีกว่า
อ้าว
อ่า น้ำดื่มไว้คุณว่า เออเอามาเลยมามีแต่พูดนมๆดอกนะ คนละแพ็คละแพ็คเลย
โอ้สาธุสาธุ
เอา เป็นบ้านก็เป็นบ้านไม่เป็นไร ไปหาโลกตามันก็ได้จะมีหมอว่าเออเอาแม่ไป เอาเนี่ยถวายน้ำมาเด้อหนึ่งสองสาม สา ธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ
โอ้ เนาะ